เอาไว้เอา
ทาสีด้ามเสร็จอุ๊ยเราก็จะมาแพ็คกันนะคะ แพ็คส่งลูกค้า เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูมาเบิ้งป้าแพ็คเลยค่ะเดี๋ยวยังก็ตาย
เอาพุ่งไปตัด
ฮะ
ฟ้าพุ่งไปตัดเลย
อ๋อ ตัดบานปลานี่ประเดี๋ยวนี่ ปึ๊บ วางแพ็คไม้กวาดวางเรียงทีละอันละอันนะคะ นี่คือเห็นแต่หันเห็น เอาหลุมสักหน่อยกัน จะมีด้ามน้อยเดใหญ่เดเนาะ มัน ลูกค้ามาเรียกซื้อจะได้ บางคนเขาก็อีมักด้ามน้อยบางคนก็มักด้ามใหญ่เดือค่ะเดือ เอ๊ะด้ามใหญ่นี่ก็ใส่กันพอดี แพ็คไม้กวาด
เอายางมัดผมมาแม่จะมัดผมให้ อีหนู
ต้องดึงแน่นๆก่อนเอาไปต่างจังหวัด
อร่อยแล้วเนี่ยกินมั้ย
โอ้ยปิดเปิดประตูปิดประตูแรงมากเลยอ่ะ
อร่อย แม่ แต่งตัวสวยๆยายจะให้ออกกล้อง
วันนี้ไม่ไป รับพิชามาเล่นด้วยเหรอ หืม
ได้กี่แล้วสวย อุ้ย อะไรขาวๆเต็มหัวเลยขี้
เฮ็ดเองทุกขั้นตอนเด้อค่ะเด้อ
ขี้เหาหรือเปล่า
ไปตัดด้ามก็เฮ็ดเองมา
เนี่ย
มาแพ็คเอ้ยมา อันนั้นเป็น
ไหนดูเล็บสิ เล็บสวยเล็บตัดหรือยัง
เฮ็ดตามแห้งไหม
ยังไม่ตัดเล็บไม่อ้วนเลยอ้วนไปอีกแล้ว
พร้อมที่เฮ็ดกับแมนเฮ็ดเองเบิด
กินก่อน อร่อยดี
อึ๊บ
มาหลัง ดีมากดี
ด้ามมาตุนปันใดไปเอาด้ามให้ไหม
ดูดเอาดูดดิน
ด้ามกด
ไหนดูดิอบมันหายหรือยังตุ่ม ไม่รู้ หายยัง ไหนขา เราไปซื้อยามาให้ ไปไปซื้อยาทาขาไหนดู ขอซื้อนิวดอยมาทายาแผลเป็นขาหน่อยค่ะ พัฒนา
อย่าทำเสียงงอแงสิมันจะออกคลิปยายอ่ะ
ไม่ตัดผมสั้น
ไม่ ไม่สวย
ก็หนูจะได้สวยคนเดียวไง แม่จะได้ไม่ต้องสวยแข่งดีไหม เอาโลนกาแฟแม่ เอากินนมสิเอา เอา เอา ไหนดูดิมันมีท่าทีว่าจะขึ้นยังแก้วเนี่ยตันเนี่ย โอ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นสักทีอะ ฮะ เอาไปเอามาเลยจะกินเปิดพัดลมให้หน่อย ร้อนจังเออว่าแม่ว่าจะล้างพัดลมมันเนี่ยเออเดี๋ยวแกะพัดลมมาล้างทุกอันก่อน แต่ละอันมีแต่ขี้ฝุ่นดมขี้ฝุ่นอยู่ในห้อง โอ้ร้อนจังไปเปิดพัดลมให้หน่อย
เมื่อเช้านี้มีมิดจะบ้านมือจังเลย ยาย เข้านิดนึงเลยอ่ะ
เอาเอาผ้าแขวนมาพันยางเลยให้ยายหน่อยมันไม่จับ
ยายไปทำด้ามไม้กวาดเมื่อเช้านะมีดเกือบบาดมือยายเลย
แต่มันก็ไม่ได้บาด
เออแต่มันก็ไม่ได้บาด
อ้วน
มันติดกาบ มีดมันติดกาบไม้แล้วก็เลยมัน จะมาทำใส่มือยายอ่ะ
เหลือ
ไม่
สิวมากเลย
แล้วหนูปีนขึ้นไปเดินแบบยังไงเดินแบบ ต้องเดินยังไงเดินแบบ
หนูไม่ได้ลง
เหรอแล้ววิชาเดินแบบได้ที่เท่าไหร่
พอดาสู
อ๋อ วิชาเดินได้สวยเลย
ปึ๊บ เรียบร้อย นี่
อ๋อแล้วใครเต้นก็ต้องสวย
เอ้ยอันนี้มันไม่ได้พอมัดแล้ว
ไม่มีผู้ชายด้วย
อ๋อถ้าเขาเต้นสวย
เด็กผู้ชาย
ห้า
อืมเพราะถ้าหนูเดินได้เดินแบบแล้วหนูจะเต้นยังไง
หนึ่ง
คุณครูเปิดเพลงอะไรอ่ะ
สอง สามสี่ห้าอุ้ย
เพลงอะไร
เหลืออีกอันนึงให้ได้พอมัด
เปิดพัดลมหน่อย
เดี๋ยวต้องทำใส่ให้พอก่อน
เปิดพัดลมหน่อย เดี๋ยวมันร้อนนะ อ่ะมาทางนี้พัดลม
ไปเฮ็ดไม้กวาดต่อกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> เตรียมเอาไปส่ง
เลยแล้ว
สี่โมงแล้วไปส่งได้แล้วแฟกเปิดแล้วนะตัง
โอ้
<laughs> แดดไม่ค่อยแรงเลยอ่ะ โอ้ เหงื่อเข้าตา
แดดไม่มีเลยดังไฟย่างไม่ดีเหรอยาย
เออ ดังไฟย่างด้ามดีไหม อันนี้ก็ แช่ไว้อีกแล้ว ต้องทำอีกแล้ว มีออเดอร์มาจาก สุราษฎร์อีกยี่สิบอัน เดี๋ยวจะทยอยทำให้นะคะ ทำตามคิวเด้อค่ะเด้อ ป้าเฮ็ดตามคิวเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเอาเองทุกขั้นตอน
เออแม่มีขนมอยู่แล้ว
เฮ็ดเอาเองทุกขั้นตอนก็เลยอยากซาเด้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใด เข้ามาเบิ่งแล้วต้องการอยากได้ไม้กวาด ไปใช้หรือว่าเอาไปขายก็ติดต่อมาทางแชทเด้อจ้า แชทมาที่ให้ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาที่ อ่าเพจป้าหลนคนขยันค่ะ ยินดีต้อนรับทุก อันนั้นเด้อจ้า แล้วก็ทางไม่ยังก่อทางร้อยเอ็ดหรือไม่ยังก่อเมื่อกี้นี้ที่ คอมเมนต์มาใน YouTube ว่าอยากได้เชือกให้คอมเมนต์ให้ทักแชทมาทางเพจป้าหลนคนขยันเด้อค่ะเด้อ จะได้ติดต่อกันแล้วก็โทรบอกกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
ไหนนะทำ